สักเยอะ มีพวกงานไม้สักมันมีอะไร
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เอาไม้สัก
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ TeeJeans ชิวๆจ้า ไปดูกันเลย
โอ้โหหล่อเฟี้ยวเลยนี่วาดีแท้
มาทำอะไรคะ
<laughs> มาหาลูกค้าครับนุ่นนุ่น พี่เจิง
ไป ไปรวมกันทุกคน อุ้ยมีแคคตัสด้วยเก่ง สวัสดีค่ะ
อันนี้ทั้งชุดเลยครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ
น้องไปพักอยู่ที่ชื่อว่าเนวาน่า
คนไหนคนไหนหมวยเนี่ย
คนนี้น้องหมวย
น้องอ่ะ
น้องนิ้งน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยติดงานวันเกิดอยู่
<laughs> ไม่ตรงปกเปล่า
ไม่จริงๆอ่ะ เมืองมาเปิดคนเยอะมาก
เนี่ย
ที่นี่คิดว่า
<laughs> พิธีพาทัวร์วันนี้พิธีพาทัวร์
ห้าสิบสามแล้วโอ้โห ไปเข้าไปดูนี่ไงอันนี้ของลูกค้าในบ้านเป็นกิจการลูกค้า
ผมไปเอาของที่แพร่บ่อยนะ
จะมีพวกงานไม้สักมันอะไร
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เอาไม้สักไม่ค่อยได้ขาย
สวยค่ะ สวยเลย บรรยากาศ
บรรยากาศรอบๆร้านคือดีมากค่ะ มาถ่ายรูปเล่นหรือนั่งจิบกาแฟกับครอบครัว บรรยากาศดีสุดๆไปเลย
อ๋อปกติก็จะมีร้านเราก็คนเข้าเข้าร้านแล้วก็เดินถ้าเดินไปบอก
ไทยออยก็มี
ไอ้เอา พ่อเขาเป็นช่างอยู่ แล้วตอนนี้ก็จะมาแล้วก็จะมาพัก ที่ไปพักอะไร โรงแรมเราเราหน้าอะไรเดเรวันหน้าหรืออะไรก็ไม่รู้
ส่วนท่านใดต้องการซื้อไปตกแต่งสวน
บอก
ตกแต่งบ้าน น่ารักน่ารัก
ก็เห็นเขายืนร้องไห้
ดูดีแบบมีสไตล์
เห็นเขายืนร้องไห้ก็เลย
ก็เชิญได้เลยนะคะ
สวยมาก
ยืนร้องไห้ ก็ดูดูแล้วไม่มีอะไรก็เลย ดูแล้ว
ไหนๆก็ชิลไปหมด ฮ่า เย็นสบาย
สวยจังเลย สวัสดีคุณแม่
ถ่ายรูปกับเจ้าของร้านหน่อยนะคะพี่เกิงค่ะ มุมไหนๆสาวๆก็ชอบ ฮ่า แอคไหนก็สวยไปหมด จะมุมไหนดีนะ
ต้องไม่มาวันจันทร์เดียวใช่ แล้วโรคอะไรก็ต้องหยุด ก็เติมแรก จันทร์อังคาร ที่รักน้ำตกที่สนใจน้ำตกอ่ะเดี๋ยวลองดู
ขอรูปคู่หน่อยนะ สวยไหมล่ะคะ ร้านนี้เก๋ไม่เบาเลย
ครับ ร้านของพี่เกิงนะ นอกจากร้านร้านศิลาดลที่บ้านฉางนอกจากที่จะมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแล้วตอนนี้ด้วยร้านข้าวร้านกาแฟ นะครับก็เป็น
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันยกเว้นวัน หยุดเอ่อเป็นเป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์สองวันครับเพราะไม่งั้นเด็กๆไม่ไหวเพราะว่าพี่เกิงบอกคนเยอะมากนิยมคนนิยมมามากนอกจากมาทานเอ่ออาหารแล้วก็คือมาทานอรรถรสมามามาทานบรรยากาศดูดิดิดูดิ
แวะมาได้นะคะอยู่แถวไหนนะ
น่ารักน่ารักเต็มเลย อยู่ที
ไหน <laughs>
่ บ้านฉาง
อยู่ที่บ้านฉาง
บ้านฉางอยู่ตรงเอ่อตรงข้ามโตโยต้าเขาเรียกอะไรดีอ่ะ
ตรง ตรงข้ามโตโยต้าใกล้ๆวัดอะไรนะ
พี่ก็ไม่เคยมา
วัดคีรีอะไรสักอย่างนะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็เพิ่งมาครั้งแรก
<laughs> เพราะเราก็ไม่รู้เราก็ search มานะ
ใช่ มีบรรยากาศดีนะคะ แวะมาถ่ายรูปได้ วิวดีมาก
น้ำตกมีอะไร
ใครอยู่ระยองหรือว่าเป็นทางผ่านก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ
บ้านฉางบ้านฉางอยู่เส้น
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนทุกเดือนเลย
สุขุมวิทเลย เปลี่ยนทุกเดือน
ค่ะ
เออเปลี่ยนทุกเดือนเปลี่ยนโลเก้
นี้ เปลี่ยนด้วย
อยู่ใกล้วัดอะไรนะคะ
ค่ะเข้าเอ่อวัดคีรีจ้ะ
วัดคีรีนะคะแวะมาได้
ร้านศิลาดล นะคะตรงข้ามโตโยต้าจ้ะ ที่สังเกตนะจะมีม้า ม้าเพิ่งเอามาใหม่ ม้ากระช้าง
ค่ะ แวะมาทานกาแฟมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ
ครับผมเนาะผมตั้งชื่อเองนะ
บรรยากาศดี
คุณพี่เกิงขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันเดี๋ยววันหลังทีแวะมานะพี่เกิงนะเกรงใจจัง
คุณพี่เกิงและครอบครัวนะคะสำหรับการต้อนรับในทริปนี้ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ